สำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้วครับพี่น้องตัวแรกมาแล้วครับนี่ครับดิน ตวมอยู่กี่นั่น น้อง ตัวใหญ่ไหมเอ้ากระทุงรอบตุ้งๆเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องพานผลพามาดักลอบครับวันนี้ได้เวลาของการดักลอบแล้วครับเมื่อปีกายนี่พานผลเอาปลาชะโดปลาช่อนปลานิลไปกินหลายตัวเลยครับโดยการดักลอบแบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่ติดตามพานผลมาตลอดก็จะได้เห็นกันแล้วแหละผลงานของลอบตะข่ายแบบนี้ครับ พานผลก็มาดักมองเก่าแล้วครับมองเก่าเลยมองจะลงหลุมเก่าของเมื่อปีกายเลย นะก็ห้วยแถวบ้านนะครับเรียกว่าห้วยของดินดำนะครับวันนี้เอามา6 ลูกครับผมเอาละก็เดี๋ยวจะดักให้ดูครับผมครับสำหรับท่านไหนที่อยากรู้ว่าเขาดักกันยังไงนะ ดักง่ายๆครับผมครับลอบตะข่ายแบบนี้นะ เอาละลุยกันเลยครับ เอาเสียมหน่อยมาครับมาขุดสำหรับเป็นที่วางลอบเนาะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเขาดักยังว่าผมดักยังไงนะ <laughs> นี่ครับหลุมเก่าของพานผลตั้งแต่เมื่อปีกายยังเหลือร่องรอยอยู่เลยครับ เดี๋ยวลงตรงจุดเก่าเลยครับผมนี่มันเป็นหลุมแบบนี้นะครับ หลุมเข้ามาแบบนี้ครับฟึบฟึบ เดี๋ยวจุดเก่าเลยครับ ระดับน้ำก็ได้พอดีเลยเท่าเข่าเมื่อปีกายเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าพานผลดักยังไงครับพานผลจะดักเหมือนจันนะครับผมครับ จะวางริมฝั่งครับไม่ได้วางจมน้ำไม่ได้วางน้ำลึกอะไรนะครับวางน้ำตื้นๆริมฝั่งครับดักเหมือนจันเลยครับแต่จันนะมันทำยากครับลอบมันทำง่ายกว่าเนาะ ใช้แทนจันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ก่อนอื่นเลยขุดหลุมก่อนครับ ขุดหลุมให้มันพอดีก็ลอบของเรานะครับ เนี่ย ลอบของเราจะวางลงไปอย่างนี้ครับ ปุ๊บ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงครับ ขุดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลองวางลอบดูครับ โอ้พอดีเลยครับผม อย่าให้มันท่วมลอบนะครับเพราะว่าถ้าท่วมเดี๋ยวพวกปลาช่อนปลาชะโดที่มันต้องขืนหายใจเนี่ยเดี๋ยวมันจะตายครับเราต้องให้มันขืนหายใจได้เนาะ นี่ครับพอดีเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลงหลุมเหมาะเลย เอาละแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วละครับทีแล้วก็แต่งด้านหน้าหาพวก ใบไม้ใบหญ้ากิ่งไม้ตายอะไรมาสะสะข้างหน้านิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายครับ เอากิ่งไม้แห้งนะครับ ปกหน้ารอบครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อไม่ให้ปลามันระแวงครับ แล้วก็เอายามาปกลอบครับผม เอาละ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม ทีนี้เดี๋ยวก็มายามตอนเช้าก็ค่ำครับทุกวันครับผม ยิ่งถ้าฝนตกนะพี่น้องปลามันจะชอบเข้าตอนฝนตกมากเลยครับคอยมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวดักอีก5หลังที่เหลือครับผม หลังที่2ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสวยอยู่ครับวางได้สวยเลย เป็นช่องอย่างสวยครับในป่าลำพันธ์ เดี๋ยวเอายาคลุมก็เรียบร้อยครับ หลังที่3ก็สวยครับผมวางมองเก่าของเมื่อปีกายแล้วครับจุดนี้เคยได้ปลานิลบ่อยครับ น้องนี่ปลานิล จุดนี้ปลานิลนะครับ เดี๋ยวกิ่งใหม่มาซาซาไว้อีกหน่อยกันงัวเขาเหยียบครับ เอาละแล้วก็ให้ปลามันรู้สึกว่าเป็นกำใหม่ได้ให้มันอยากเข้ามานี่เห็นไหม ผมปกๆยืนลงไปในน้ำนู้นนี่ก็เป็นเทคนิคนึงครับสำหรับล่อปลาในที่กว้างเห็นมองเห็นปลายยอดใหม่มันก็จะวิ่งเข้ามาหาครับปลายกิ่งใหม่ เหมือนกำนะครับ ทำล่อมันเข้ามาอย่างนี้ บางทีผมก็ทำอย่างนี้ครับเหมือนพี่ไก่ผมทำอย่างนี้ผมได้ผลครับจุดนี้มันยินเข่าทีละสองเลยครับผม นะ โอเค เรียบร้อยครับหลังที่3หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องสวยๆครับ ในไทยรู้ทุกหลังด้วยนะครับ แต่หลังนี้สวยเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับตอนยามเนาะ สำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้วครับพี่น้องตัวแรกมาแล้วครับ มาดูรอบตอนเย็นครับพอดีวันนี้ฝนละลืมลงมานิดนึงครับผมพอฝนตกเข่าเลยครับผม นี่ครับดิน ตวมอยู่กี่นั่น นั่นตัวใหญ่ไหมเอ้ากระทุงรอบตุ้งๆเลยครับ ปลาอะไรมาลุ้นกันเด้อ เอาแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ มา ลุ้นไปพร้อมกันครับ ปลาอะไรผมว่าปลาช่อนนะ แต่น้องนี่มีชะโดด้วยนะครับ ลุ้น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  มันหมับแล้วครับมันเลิกดินแล้ว เอายาออกก่อนครับ ลุ้นไปพร้อมกันครับ จะยกแล้วนะครับลุ้นครับลุ้น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยออกไปแล้ว โอ้ มันออกได้ครับปลาช่อนตัวงามขั้น นี่ แม่มันออกทั้งที่มันเข่านี่แหละ โอ้เสียทีเลยผมแย่เลย ไม่เป็นไรครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไรหรอก แต่ก็เสียดายตัวแรกแหกมัน หลุดเฉย ดักไปคืนครับ ตัวแรกแหกมันหลุดเฉยครับ ดักไปคืนไปมันรุ่นมันหลังครับ เสียทีเลยกับปลาช่อนหน่อยตัวเท่า เท่าเนี้ย ใหญ่กว่าดำมีจักหน่อยนะ เห็นทันเห็นแวบๆพรวด โอ้ย ตัวใหญ่เด้อข้างหน้า รุ่นหลังถัดมาครับ โอ้เดี๋ยวนะ เหมือนน้ำขุ่นๆกันนี่พี่น้อง ไง เดี๋ยว ด้านหน้าไหม เฮ้ยมีรุ่นอยู่เด้ หลังรอบก็เปียกๆเพราะว่าฝนมันตก <laughs> มีรุ่นอยู่เด้ครับแต่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวในรอบเลยไหม เดี๋ยวต้องยกดูสักหน่อยครับ ยกปากเถอะที่นี่ ไม่คิดว่ามันจะลุดได้ครับ ไม่มีตัวครับ ไม่มีครับไม่มี ดักไปคืนครับ รุ่นหลังนี้กันมั่งครับ เป็นไงมั่ง ถ้าปลาช่อนนี่มันจะมีอาการเลยนะแต่ปลานิลเนี่ยมันจะนิ่งครับ ก็ไม่มีอาการใดๆนะ เดี๋ยวต้องดูครับบางทีเป็นปลานิลเขา ถ้าปลานิลนี่มันจะชอบพอเรากวนมันจะวายไปกระดานนาครับไปชนอันนั้นตึ้งตึ้ง แต่ปลาช่อนจะกระโดดเลย ไม่มีครับยังไม่เข้า ปิดไปครับ รอเวลาครับ <laughs> หลังนี้ก็เงียบพี่น้องเอ้ย คือจะไม่มีไอดอก เงียบก็รอวันถัดไปครับ บางทีพรุ่งนี้เช้าก็ได้รุ่นครับเพราะว่าวันนี้ฝนตกนิดนึงปลามันจะวิ่งกลางคืนครับ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ก็เงียบครับ อันนี้ดักปลานิลครับดักแบบนี้ เดี๋ยววันหลังผมจะเอาหัวอาหารมาใส่ครับ เอาหัวอาหารปลาดุกนี่แหละหรือหัวอาหารปลากินพืชนี่แหละมาห้อยไว้เหมือนเราดักกุ้งครับ ใส่ก็ผักเขียวแล้วก็ห้อยไว้ในรอบผมเคยใช้แล้วมันได้ผลพวกปลานิลหน่อยเขาดีครับ อันนี้ผมมาวางทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังเอาหัวอาหารมาใส่ครับก็นั่นแหละพี่น้องก็เกือบหมานเนาะวันนี้เนาะ มายามรอบตอนเย็นครับหลังฝนตกแม้ผมกะว่าต้องได้ตัวแหละจริงๆแล้วครับมันก็เข่าตัวหนึ่งแหละรอบพกหลังเข่าตัวหนึ่งครับผมครับ แต่ทำรุด <laughs> ยังไงก็ฝากรอรุ่นในคลิปหน้าคลิปถัดไปกับผมครับเดี๋ยวมายามเรื่อยๆกับผมมันเป็นเสือนอนกินเนาะก็ มายามตอนเช้าตอนค่ำหรือวันไหนไม่สะดวกมากก็ทิ้งไว้ก็ได้ครับปลาไม่ตายแล้วเนาะติดมันก็อยู่นั่นแหละนะครับถ้ามันไม่รุด <laughs> เอาละก็มันก็มีบ้างกับผมครับปลาบางตัวมันก็เรียกว่าขี่ซบล่องเนาะภาษาบ้านผมคือขี่ซบล่องก็คือมันมั่วถูกกันเนาะ <laughs> เอาละเดี๋ยวฝากติดตามไว้แล้วกันครับพี่น้องเดี๋ยวรอดูสูตรดักปลานิลได้ก็คือว่าเอาหัวอาหารมาห้อยไว้ข้างในนะครับผม ถ้าใครไม่เชื่อลองทำตามดูนะครับเมื่อปีกายผมทำแล้วได้ผลครับบางทีเขา 4-5 ตัวเลยครับแต่เมื่อปีกายปลานิลมันชุมครับปีนี้ไม่รู้ว่าชุมหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูกันเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม